สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้ตู้ควบคุม ปั๊มน้ำนะครับ เป็นปั๊ม submerse นะครับ 5.5 กิโลวัตต์นะครับ ให้เห็นเราต่อเป็นแบบชั่วคราวนะครับ ก็เอา main power เข้ามาเป็น AC นะครับ 3 เฟสนะ เป็น T เฟส 380 โวลต์ แล้วขาออกนี่เป็น power plug นะครับ T เฟสเหมือนกันไปยังปั๊มนะครับ เดี๋ยวอธิบายนิดๆนะครับ อยากให้เห็น จะเปิดขึ้นมานะครับ เปิดที่ตู้ครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง เป็น DC ที่มาจากโซลาร์เซลล์หรือ ไฟ AC ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเปิด power ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด power นิดนึงนะครับ เราเปิด power ตัวนี้ AC นะครับ เราเปิดแต่เดี๋ยวรอมันแป๊บนะครับ ตอนนี้ไฟมันขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าเราเปิด power เนี่ยมันจะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอมันนิดนะครับ เปิดเราไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยนะครับ เปิดรอสักแป๊บหนึ่งให้ตัว ไมโครโปรเซสเซอร์มันเซตระบบก่อนที่เราออกแบบไม่ให้กด เพราะว่าบางทีไฟดับไฟอะไรเงี้ยกลางคืน เราต้องมากดเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่อยู่เห็นไหมครับ เวลาไฟมันกลับมาเนี่ยเห็นไหมครับอินเวอร์เตอร์มันก็จะทำงานละสังเกตนะครับเห็นไหมตัวนี้เฮิร์ตขึ้นแล้วนะครับ อันนี้เฮิร์ตขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวเราจะกด shift เนี่ยกด shift นะครับ กด shift มันก็จะเลื่อนมา ตัวนี้เป็นไฟ DC เราไม่ได้ใช้นะครับ เนี่ย นี้แอมขึ้นแล้วนะครับเนี่ยแอมเรากำลังไล่ขึ้นไต่ขึ้น ข้อดีของอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะค่อยๆ linear มันจะไม่ทำให้ปั๊มกระชากนะครับ สังเกตนะครับ อันนี้แอมเรากำลังขึ้นนะครับ นะ นี่เป็นรอบมอเตอร์นะครับ อันนี้เป็น frequency นะครับ เป็นเฮิร์ตนะ เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะขึ้นแตะที่ 50 เฮิร์ตนะครับ ตัวนี้เป็น DC นะครับ เป็นโวลต์ DC เนี่ย380 โวลต์นะครับ แอมเราอยู่ที่ 6.8 แอมป์นะครับ เท่านี้เองนะครับ เวลาเรา stop เราสามารถกด stop ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ จะกด stop นะครับ เวลาปิดกด stop ตัวนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะค่อยๆลง มันก็จะลด frequency ลง จะทำให้ปั๊มไม่เกิด water hammer นะครับ มันก็จะนิ่มสังเกตนะครับ อันนี้เราวิ่งไปละ นี่เรา stop มันอยู่นะครับ อยากให้เห็นไปพร้อมๆกัน นะไปที่ศูนย์แล้วเดี๋ยว พัดลมเราก็จะตัดเองนะครับ ตอนนี้เราหยุดแล้วนะครับ แต่พัดลมกันก็ยังเขาเรียกว่ามันระบายความร้อนอยู่นะครับ ถ้าเราจะปิดเนี่ย เราก็อันนี้เรากด stop เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะตัดของมันไปเอง แต่ถ้าเราจะปิดตู้เราก็ดับไฟ แต่ถ้าเราจะมากด ไอตัว on ตัวนี้อีกนะครับ เป็น run ไม่ทำงานแล้วนะเราต้องปิดเครื่องก่อน ให้เห็นการทำงานของตู้นะครับ เดี๋ยวเราดูนิดนึง นะครับ สมมติผมลองเห็นไหมครับพัดลมหยุดแล้วนะลมหยุดแล้วเราปิดนะครับ เราปิดเบรกเกอร์นะครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ อันนี้มันเช็คอยู่ว่ามีไฟหรือเปล่าโปรเซสเซอร์ก็ทำงานมันจะหน่วงเวลานิดนึงนะครับ เห็นไหมครับมัน P off แล้วมันตัดระบบ นะครับ แค่นี้เองระบบเราก็เสร็จนะครับ แล้วก็ปิดตู้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันแรงขนาดไหนงานเราเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับเราก็ปิดตู้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งขอบคุณครับ มี test ปั๊มแล้วนะครับ เรา test อินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้ว การกินอยู่ประมาณ 6 แอมป์กว่า น้ำไหลค่อนข้างเยอะนะเนี่ยครับ แรงทีเดียว ผมเป็นปั๊ม5 เรามาเก็บน้ำหน่อยนะครับ เราให้ดูนะครับ น้ำที่เราสูบขึ้นมานะ ใสไหมก็ใสนะครับ ใสนะครับ นะให้ดูนะครับ น้ำ เราเก็บขึ้นมาอ่ะเราเทกัน ดูว่าใสไหมครับ น้ำที่เราได้นะครับไหลแรงมากนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ